สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับครูก๊อฟครับพงศกรผลเยี่ยมและ
แล้วคุณนาน่าค่ะ
ครับผมหวานใจของครูก๊อฟเองนะครับอ่ะไม่ต้องอิจฉาครับผมวันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่พุทธมณฑลสายสามครับท่านผู้ชมอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้ครับท่านผู้ชมว่าการที่เรานำผลงานมาให้กับแฟนเพจของเรานะครับ วันนี้เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเดี๋ยวให้ครูนาน่าเนี่ยได้ให้รายละเอียดนะครับในเบื้องต้นของบ้านหลังนี้กันครับ
ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ขนาดจะอยู่ที่หน้ากว้าง แปด เมตรนะคะ แล้วก็ลึกอยู่ที่ เก้า เมตรครึ่งนะคะ แล้วก็เป็น แปดคูณ เก้าจุดห้า เมตรค่ะ เป็นบ้านฝาเฟียงนะคะ
อือฮึ
เป็นบ้านเฟียงแบบทรงไทย
ต้องบอกว่าเป็นฝาเฟี้ยมทรงไทยแท้ไร้ตะปูจริงๆครับ <laughs> นั่นคือเสน่ห์และเอกลักษณ์ของอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้ครับ
ค่ะ แล้วก็หลังคาของหลังนี้นะคะ เป็นแบบทรงปั้นหยานะคะ
ครับผม ครับ
เราใช้หลังคาเป็น single roof นะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ แล้วก็ทั้งหมดบ้านหลังนี้จะมียกใต้ถุนสูงอะค่ะ
อือฮึ
ข้างบนมีหนึ่งห้องรับแขกแบบใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะคุณเรน่าจะมีเป็นบ้านนะคะ เดี๋ยวจะวางอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ มีหนึ่งห้องรับแขกแล้วก็สองห้องนอนนะคะ แล้วก็มีหนึ่งระเบียงค่ะ ลูกค้าเขายังกั้นไว้เป็นห้องทำงานเล็กๆอีกห้องหนึ่งนะคะ
ครับผม
ค่ะ โอเค อย่างไงแล้วก็ไปชมรายละเอียด
โอเคงั้นเราจะพาทุกคนไปชมบ้านหลังนี้กันครับท่านผู้ชมครับบ้านหลังนี้นะครับเสาของบ้านหลังนี้เป็นเสาปูนครับแล้วก็ความสูงของบ้านหลังนี้นะครับอยู่ที่สองเมตรแปดสิบครับนะฮะส่วนมาตรฐานของอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้ครับเสของเราใช้สองแปดนะครับนะครับหนาสองนะครับหน้าแปดนั่นเองครับส่วนรอดนะครับของบ้านเนี่ยใช้นิ้วครึ่งหกครับท่านผู้ชมครับและที่สำคัญระวังถี่มากครับนะฮะอยู่ที่ไม่เกินสามสิบหกครับเวลาหารเฉลี่ยออกมานะครับที่สำคัญครับท่านผู้ชมเป็นไม้เนื้อแข็งครับเป็นพวกไม้เต็งนะครับไม้ตะเคียนนะครับเป็นหลักเลยนะครับผมแล้วที่สำคัญการทำสีการเก็บรายละเอียดของบ้านหลังนี้นะครับต้องบอกว่านั่นคือมาตรฐานของอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้อยู่แล้วครับ ลูกบันไดของบ้านหลังนี้ครับและเป็นมาตรฐานนะครับของเราอยู่ที่สองนิ้วครับหนานะครับหนาที่สองนิ้วครับหน้าสิบครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพามาชมใกล้ๆกันส่วนแม่บันไดตัวนี้นะครับซึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะตัวนี้ก็คือสองนิ้วหน้าแปดครับท่านผู้ชมใหญ่ๆแล้วที่สำคัญไม้ที่เราใช้นะฮะต้องบอกว่าปวกเนี่ยนะครับกัดไปแทะไปเนี่ยฟันหักเลยนะฮะต้องบอกว่าเป็นพวกเต็งไทยนะครับเป็นตะเคียนหินนะครับเพราะนั้นไม้พวกนี้เนี่ยถ้าคนรักไม้จะรู้ดีอยู่แล้วครับว่าแข็งแกร่งแค่ไหนนะฮะเอาล่ะและนอกจากนั้นครับตัวเฉลียงบันไดทุกท่านเห็นไหมครับความงามหรือเสน่ห์ของเรานะฮะจะอยู่ที่ตรงนี้ด้วยครับเฉลียงบันไดของเราเป็นลูกกลงรอห้าสวยมากที่สำคัญมาตรฐานของเราครับไม้ยาวชิ้นเดียวสวยๆจริงๆครับท่านผู้ชมครับนะฮะเดี๋ยวครูก๊อฟจะพาขึ้นไปชมด้านบนกันครับครับบันไดนะครับของบ้านหลังนี้ครับขึ้นมาก่อนนะครับสามขั้น ท่านจะสังเกตนะครับว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆนั่นก็คือเรายังใส่บางขั้นเข้าไปด้วยนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะขึ้นมาสามขั้นแล้วมาเจอชานพักตรงนี้ครับนะฮะชานพักและขึ้นไปอีกเก้าขั้นนะครับซึ่งบันไดตรงนี้เราสามารถออกแบบร่วมกันนะครับเราจะออกแบบให้ตามความต้องการของท่านลูกค้าครับผมเอาละครับเดี๋ยวเรามาขึ้นชมห้องรับแขกของหลังนี้กันครับเชิญครับ โอ้โหนะครับต้องบอกว่า สเต็ปของการเดินนะครับรวมถึงความสบายเท้ารวมถึงระยะของบันไดนะครับนะระยะของบันไดต้องบอกว่ามีความพอดีมากครับนะครับมีความสบายมากกำลังก้าวได้อย่างพอดีครับท่านผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวเราจะพามาชมห้องโถงกันครับเชิญครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับห้องที่ครูก๊อฟบอกว่าห้องครูก๊อฟชอบมากที่สุดครับคือห้องนี้เลยครับท่านผู้ชมเพราะว่าให้ความรู้สึกของความมันอบอุ่นแล้วได้ความรู้สึกของความเป็นไทยแท้ๆจริงๆครับ
ค่ะ
ดูนะฮะตั้งแต่คุณน้าครับ
จริงๆคือตั้งแต่บันได
ใช่ตั้งแต่เราขึ้นมานะครับตั้งแต่เราขึ้นมาเนี่ย
ใช่ค่ะ นั่นแหละลูกกรงโลห้านี้นะคะคือเป็นที่กันตกนะคะบันไดขึ้นมาปุ๊บก็จะเจอห้องรับแขกใหญ่นะคะนี่
ใช่ครับ ใช่ครับห้องนี้ขนาดเท่าไหร่ฮะ
ขนาด สี่คูณแปดเมตรนะคะ
สี่คูณแปดครับท่านผู้ชมครับนะฮะโอเคแล้วเนี่ยตรงพื้นด้วยนะครับพื้นมีลักษณะก็คือเราปูเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะใช้ไม้ที่มีความยาวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม้ที่มีความยาวก็สลับกันไปเนาะมี
เดี๋ยวห้องนี้มันยาวไปหน่อยนะคะสิบกว่าศอกใช่ค่ะสิบหกสิบห้าศอกเนี่ยค่ะ
ใช่มันยาวแปดเมตร ใช่ครับแปดเมตรเนี่ย ใช่ครับ
ก็ตั้งต่อ
ต้องต่อบ้างนะครับผมอ่านะครับ
ใช่ค่ะ โอเค
แล้วรายละเอียดของด้านบนล่ะครับคุณนาน่าฮะ
ข้างบนนะคะเราก็จะตีเป็นฝ้าหลงนี่คือตามความชอบของลูกค้านะคะฝ้าหลงชั้นเดียวนะคะแล้วก็จะอยู่ที่ทุกมุมจะมีดาวไลท์พร้อม
ใช่ครับผม ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีไฟคริสตัลพร้อมนะคะเหมือนไอที่เสน่ห์เรือนไม้ที่ทำมา
ใช่ครับผม
แล้วก็ไม้ฝ้าเนี่ยนะคะในห้องแล้วก็ตีเป็นรางลิ้นด้วยนะคะไม่ใช่แค่ไม้เพิงเท่านั้นนะคะ
ครับ มุมโปรดครับท่านผู้ชมครับความรู้สึกเหมือนอยู่รีสอร์ทจริงๆครับท่านผู้ชมครับบานหน้าต่างที่สูงนะครับเป็นกระจกใสรวมถึงกันต้องบอกว่าเป็นก็คือให้ความปลอดภัยนะครับด้วยลูกกรงรอห้าตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตรงนี้เนี่ยนอกจากนั้นเนี่ยนะฮะเวลาข้อดีของการใส่กระจกใสครับท่านผู้ชมครับมันจะเป็นเส้นนำสายตาทำให้รู้สึกว่าบ้านนี้เนี่ยนะครับมีความกว้างมากขึ้นให้พื้นที่กว้างมากขึ้นแล้วที่สำคัญเวลาเรามองออกไปแล้วครับเจอความเขียวขจีของต้นไม้มันให้ความรู้สึกที่ต้องบอกว่าความรู้สึกดีความรู้สึกสงบมากๆครับที่สำคัญครับบ้านหลังนี้นะครับ บางคนบอกว่าเอออาจจะมียุงแมลงหรือเปล่านะครับที่สำคัญท่านผู้ชมครับเรายังมีตัวนี้ด้วยฮะ นะฮะ ถ้าตรงนี้เป็นความต้องการพิเศษเพิ่มเติมนะครับถ้าลูกค้าต้องการความพิเศษตรงนี้ก็สามารถแจ้งอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้ได้ครับตรงนี้เป็นมุ้งจีบนะครับ ที่แต่ละช่องเนี่ยจะมีทั้งหมดเลยนะฮะ มุ้งตัวนี้เป็นไฟเบอร์กลาสนะครับต้องบอกว่ามันไม่ใช่ผ้าแต่เป็นไฟเบอร์มีความแข็งและแข็งแรงทนทานนั่นเองนะครับท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมครับจากห้องโถงตรงนี้นะครับสัดส่วนของระเบียงที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับจะถูกแบ่งออกเป็นสามห้องด้วยกันครับนะครับห้องแรกนะครับจะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสี่ครับห้องที่สองครับสองเมตรห้าสิบนะครับคูณสี่เช่นเดียวกันครับและห้องสุดท้ายที่อยู่ตรงนู้นนะฮะก็อยู่ที่ความเมตรอยู่ที่สองเมตรนะครับสองเมตรคูณสี่เช่นเดียวกันครับนะฮะก่อนที่เราจะไปชมห้องแรกกันครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าเสน่ห์สำคัญของอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้นะครับคือ ฝาเฟี้ยมครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวครูก๊อฟจะพาชมฝาเฟี้ยมสวยๆของบ้านหลังนี้กันครับท่านผู้ชมเชิญชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับฝาเฟี้ยมลูกฟักของเรานี่ใช้วิธีการแบบโบราณครับท่านผู้ชมมีการเข้าสลักนะครับเข้าสลักเข้าดิ้มเข้าเดือยนะครับตรงนี้สังเกตได้ว่ามีรูกลมๆตัวนี้นะครับเอ๊ะสังเกตมีอะไรกลมๆนี่คือตัวสลักไม้สักนะครับเป็นตัวขั้นยึดให้แน่นนั่นเองท่านผู้ชมนอกจากนั้นเรายังมีลายแกะสลักสวยๆซึ่งใช้มือนะฮะแกะสลักด้วยมือนะครับจากอยุธยาครับท่านผู้ชมในตรงนี้เพื่อตัดความที่เป็นสี่เหลี่ยมเพิ่มความอ่อนช้อยให้กับบ้านของเรานะครับมือจับครับที่เป็นความพิเศษของอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้ครับท่านผู้ชมครับมีขนาดใหญ่และมีความสวยงามครับ ลูกลูกกุญแจตรงนี้นะครับเราก็ใช้ของ Solex นะนะครับคุณนานาครับตัวนี้เป็นของ Solex นะครับผมลายไม้ต้องบอกว่าที่สำคัญนะครับการความประณีตอยู่ที่ลูกฟักที่ได้รับการขัดแต่งทำสีอย่างประณีตและพิถีพิถันคือลื่นมากครับท่านผู้ชมนะฮะ นะครับอ่าโอเคครับเชิญครับแรงไปนิดนึงนะฮะเชิญเลยครับ เข้ามาแล้วนะครับในห้องนี้เนี่ยการออกแบบของเราจะเน้นนะครับถ้าเป็นบ้านไทยจริงๆแล้วเนี่ยจะเน้นอยู่ที่ ต้องเรียกว่าอากาศถ่ายเทได้สะดวกครับเมื่อเข้าห้องมาแล้วเนี่ยเราจะเน้นที่หน้าต่างครับซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยท่านก็ชอบตรงนั้นด้วยนะฮะอยากให้มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกแสงเข้าถึงนะครับและก็จะได้ลมที่เย็นเมื่อเราเปิดหน้าต่างในหลายๆบานพร้อมกันต้องบอกว่าตอนนี้ความรู้สึกของความนะครับมีลมเข้ามากระทบที่ที่ผิวเนี่ยรู้สึกว่ามันเย็นชื่นใจมากครับนี่คือตอนประมาณบ่ายสามบ่ายสามหรือบ่ายสี่แล้วครูก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่ยังรู้สึกว่าพอได้รับลมเย็นตรงนี้เนี่ยมีความรู้สึกที่ดีมากครับ ท่านผู้ชมฮะ ที่สำคัญครูก๊อฟชอบตรงนี้มากฮะนะครับความรู้สึกของบ้านที่เป็นฝาเฟี้ยมที่เป็นเสน่ห์ซึ่งให้ความเป็นไทยครับฝาเฟี้ยมพวกนี้เราใส่ใจครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าไร้ตะปู เข้าลิ่มเข้าเดือยกว่าจะได้เป็นหนึ่งฝาเฟี้ยมนะครับใช้เวลานานมากครับท่านผู้ชมตั้งแต่การคัดไม้แต่ละชิ้นต้องบอกครับอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้คัดไม้แต่ละชิ้นฮะ เพื่อให้รู้ว่าเป็นไม้ประเภทใดนะครับก่อนที่เราจะมานำเรียงเพื่อให้เกิดสีของเขามีความกลมกลืนกันสีไม่แตกต่างกระโดดกันมากเกินไปนะครับนี่คือความท้าทายต้องบอกว่าเป็นความท้าทายของการใช้งานไม้เก่านะครับไม้เก่าซึ่งส่วนใหญ่เราบอกว่าเรานำมาจากไหนนะฮะก็คืองานประมูลโรงเรียนทั้งนั้นครับท่านผู้ชมฮะ ความสวยงามครับท่านผู้ชมรูปทีไรเนี่ยต้องบอกว่าต้องบอกว่าระดับพรีเมียมเลยครับนะครับงานลื่นมากครับนะครับลื่นลูบไปตรงไหนก็มีความลื่นนี่ก็เป็นเสน่ห์ของอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้ครับส่วน รูปแบบของลูกฟักท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นรูปแบบของลูกฟักเนี่ยมีความหลากหลายมีการแบ่งช่องที่ไม่เท่ากันแต่ตัวนี้สังเกตนะครับ ด้านล่างของเราลูกฟักด้านล่างของเราครับนะครับเดี๋ยวช่วยแผ่นกล้องมานิดนึงนะฮะ ด้านล่างของเราสังเกตว่าลูกฟักจะมีความใหญ่เป็นพิเศษนี่เราเรียกว่าม่านล่างเป็นรูปแบบของลูกฟักทรงไทยครับม่านล่างของทรงไทยจะมีขนาดใหญ่และมีม่านที่เป็นสายบัวหรือลายตั้งเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ อ่าเห็นไหมครับมีสัดส่วนที่แตกต่างกันไม่ใช่มีขนาดเท่ากันนะครับแบ่งใหญ่แบ่งเล็กแบ่งใหญ่แบ่งเล็กและตบท้ายด้วยใหญ่อีกทีหนึ่งซึ่งอยู่ด้านบนก็คือม่านบนนะฮะแล้วลายของตัวห้องทั้งหมดนี้นะครับจะถูกออกแบบให้มีลายที่มีระดับเดียวกัน ต้องใช้ความชำนาญและเชี่ยวชาญเป็นอย่างสูงจริงๆฮะดูนะฮะท่านผู้ชมครับสังเกตลายลูกฟักเนี่ยถ้าเป็นของทรงไทยภาคกลางจะเป็นแบบนี้ครับแล้วครับเราออกจากห้องที่หนึ่งเดี๋ยวเราก็จะไป ก่อนอื่นเนี่ยเราจะออกมาตรงนี้จะเป็นห้องรับแขกครับท่านผู้ชมแล้วเราจะไปชมห้องที่สองกันครับเชิญครับห้องที่สองนี้นะครับอ่า ก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบของผู้อยู่เองแหละครับต้องบอกว่าอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้เนี่ยใส่ใจ ผู้ปลูกผู้อยู่จริงๆครับ ท่านเจ้าของบ้านนะครับอยากจะได้อ๋อขอเป็นประตูบานเปิดคู่นะครับอ่าเราก็จัดให้ครับครูก๊อฟกับคุณนาน่าจัดให้ครับนะครับและขอแสงสว่างหน่อยก็คือมีกระจกอยู่ตรงกลางนั่นเองครับเดี๋ยวเราเข้ามาชมกันครับท่านผู้ชมฮะ ตัวนี้เนี่ยความจริงๆแล้วเนี่ยเราจะสามารถจะแบ่งเป็นสองห้องหรือสามห้องหรือสัดส่วนแบบไหนนะครับสามารถพูดคุยกับเรานะครับเพราะว่าอยู่ที่เจ้าของบ้านจริงๆครับนะฮะห้องนี้ก็เช่นเดียวกันครับเข้ามาในความรู้สึกก็ ความเป็นไทยเต็มที่มากครับจะเจอฝาเฟี้ยมสวยๆแบบนี้ครับแล้วที่สำคัญไม้ได้มาตรฐานทุกชิ้นแน่นอนครับนะครับในเรื่องของชนิดของไม้ที่เป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็รายละเอียดในเรื่องของการทำสีนะครับแล้วรายละเอียดในเรื่องของอยากให้มาดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมฮะ นะ ครับพาเข้ามาชมแบบใกล้ๆแบบ close up เลยครับว่าไม้เก่ามีตำหนิไหมมีครับแต่ว่าความละเอียดของมันคือการที่ผ่านเครื่องจักร คิ้วลวดลายของเขาเนี่ยครับนะฮะ มีความประณีตนะครับผมอ่ามีความประณีตครับมีการถูกขัดแต่งอย่างดีนะครับก็ลายก็จะคมสวยแบบนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับหลังจากห้องนี้เราไปชม
ค่ะ อยู่ด้านหลังมีสายไฟเส้นนึงครบทุกห้องเป็นสายเอนะคะ
อ๋อใช่ครับที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับนะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับตรงนั้นเป็นสายแอร์ที่ทางเรานะครับได้เตรียมไว้ให้ท่านผู้ชมตรงนี้ด้วยนะครับ เอาละครับ
ของห้องที่สอง
ด้วยความที่ด้วยความที่น้องเลขาของเรานะครับยังไม่ยังไม่กลับมานะครับช่วงช่วงลาคลอดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็คุณนาน่าทำหน้าที่ในการถือกล้องนะฮะจริงๆอยากให้เข้ากล้องด้วยกันนะครับผมนะฮะอ่ะโอเคครับเชิญครับอีกห้องหนึ่งครับเป็นห้องเล็กๆที่แบ่งสัดส่วนไว้สำหรับในในที่นี้อาจจะเป็นห้องครัวเล็กๆนะครับห้องชงกาแฟชงกาแฟเล็กๆน้อยๆนะครับผมเพราะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ท่านจะจัดจัดส่วนตรงนี้ได้เลยนะฮะตรงนี้ครับ เสน่ห์ของเขาครับลมเย็นอีกแล้วฮะ ลมเย็นมากครับ ตรงนี้ถูกออกแบบให้หน้าต่างมีความสูงหน่อยครับ
แล้วก็คุณก็ปิดประตู
อ่าตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ปันปิดปันเปิดลูกกรงไรพี่กูลนะ
อ่าใช่ครับ ตัวนี้นะครับ โอเคครับ กระจกเนี่ยเราสามารถเลือกใช้แบบไหนก็ได้นะครับผมอยากจะเป็นแบบลายพิกุลซึ่งเป็นกระจกสีก็ได้หรือจะเป็นพิกุลสีขาวหรือจะเป็นกระจกใสเนี่ย บอกความต้องการของท่านได้เลยครับนะฮะเดี๋ยวพาเข้ามาชมใกล้ๆนะครับเดี๋ยวครูก๊อฟจะปิดประตูบานนี้นะฮะ เอาละครับห้องนี้ครับสังเกตนะครับว่าเอ๊ะหน้าต่างตัวเนี้ยถูกออกแบบให้มีความสูงครับความต้องการของท่านได้หมดครับแล้วที่สำคัญเป็นบานเปิดแบบนี้นะครับเพื่อรับลมเต็มๆครับถ้ากลัวยุงไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าออปชั่นเสริมมีครับนะฮะ นี่ครับนะครับมุ้งจีบครับนะครับบอกความต้องการของท่านเนี่ยกับเราได้เลยนะครับมุ้งจีบมีทุกบานนะฮะตรงนั้นก็มีมีทุกที่ครับที่อยู่รอบบริเวณรอบบ้านกันยุงเปิดทั้งหมดตอนกลางคืนยุงไม่เข้าแน่นอนครับท่านผู้ชมครับนะฮะสวยงามมากครับแล้วที่สำคัญใต้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม
ปีปีมุ้งจีลองดูหน่อย
ปิดมุ้งจีบนะครับปิดง่ายมากฮะ ลวดตรงนี้นะครับเป็นไฟเบอร์กลาสแข็งแรงมากครับ วัสดุเหล็กที่เขาใช้นะครับวัสดุที่เขาใช้เป็นตัวกรอบตัวนี้นะครับเป็นเหล็กที่แข็งแรงมากครับท่านผู้ชมนะครับแข็งแรงจริงครับนะครับแน่นหนาแล้วก็ถูกซีลด้วย ซิลิโคนด้วยนะครับผมเรียบร้อยมากครับผมนะตอนนี้เริ่มหลบกล้องแล้วครับ ปิดง่ายครับเปิดปิดง่ายและแน่นด้วยครับเป็นแม่เหล็กนะครับผม เอาละท่านผู้ชมครับห้องนี้จริงๆแล้วเนี่ยบางท่านอาจจะถามว่าเอ๊ะมันไม่มีห้องน้ำหรอที่อยู่ด้านบนอาจจะสะดวกสบายได้ดีกว่านะต้องบอกว่าอยู่ที่ท่านผู้ชมครับห้องนี้จริงๆแล้วยังสามารถถ้า ท่านเปลี่ยนรูปแบบก็สามารถทำเป็นห้องน้ำซึ่งเป็นห้องน้ำไม้แล้วใช้ตู้อาบนะครับเพื่อไม่ให้เขาเนี่ยมีน้ำเข้ามากระเซ็นมาถูกตัวเนื้อไม้ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันซึ่งอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้นะครับก็เคยนำเสนอตรงนี้ไว้แล้วด้วยนอกนั้นเนี่ยด้านบนครับตรงนี้เรามีช่อง service นะครับของระบบไฟไว้ให้ด้วยด้วยความที่หลังคาบ้านหลังนี้ครับเราออกแบบไม่ใช่บ้านน็อคดาวน์อยู่แล้วนะครับเป็นบ้านไม้จริงๆครับซึ่งมีหลังคาปั้นหยาขนาดใหญ่คลุมมาทั้งหมดเพราะนั้นส่วนสูงของดั้งจะได้ความสูงคนสามารถขึ้นไปยืนนะครับเดินอยู่บนภายในใต้ฝ้าได้อย่างสบายครับเพราะดั้งตรงนี้เนี่ยมีความสูงอยู่ที่ถึงสองเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ
สองเมตร สองเมตร สองเมตรเจ็ดสิบ
เดี๋ยวครูก๊อฟจะพาไปชมอีกหนึ่งไฮไลท์ของบ้านหลังนี้กันครับหลังจากที่เราออกจากทั้งสามห้องนี้เข้าสู่ห้องโถงนะครับเดี๋ยวเราจะมาออกสู่ระเบียงหน้าบ้านหลังนี้กันครับต้องบอกออกจากห้องโถงของเราออกมาครับเราก็จะมาเจอระเบียงซึ่งต้องบอกว่าก็มีขนาดที่ความกว้างพอสมควรครับเพราะว่ามีขนาดอยู่ที่เมตรห้าสิบครับท่านผู้ชมยาวแปดเมตรครับต้องบอกว่าเป็นพื้นที่สำหรับครอบครัวในยามเย็นจะมานั่งคุยกันมีโต๊ะเล็กๆนั่งคุยกันนะครับหรือว่านั่งจิบเครื่องดื่มกันนะครับเป็นพื้นที่ของครอบครัวครับตรงนี้เนี่ยเมตรห้าสิบพื้นของเรานะครับเข้ารางลิ้นนี่คือมาตรฐานที่ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับแม้แต่ตัวไม้ฝ้าก็ตามนะครับเราก็เข้ารางลิ้นนี่คือมาตรฐานถ้าแฟนพันธุ์แท้ของอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้นะครับต้องทราบข้อนี้นะครับผมและดูตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ ความประณีตของเรานะครับในการทำลูกกรงล้อห้าซึ่งเป็นเสน่ห์ของบ้านทรงไทยเราดึงเสน่ห์ตรงนี้นะครับออกมาให้กับลูกค้าในการที่จะวางไว้ตรงหน้าบ้านเพื่ออวดโฉมงามนะฮะต้องบอกว่าลูบไปนะครับก็มีความลื่นไปนะครับผมนะมีความลื่นในทุกๆที่ในทุกๆสัมผัสนะครับต้องบอกว่า อยู่จุดนี้แล้วนะครับมีความสุขจริงๆครับเอาละครับหลังจากที่ครูก๊อฟเนี่ยพาชมทั้งหลังมาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณนาน่ากลับมาแล้วครับนะครับ <laughs> หลังจากที่คุณนาน่าไปถือกล้องซะนานนะครับนะก็คุณนาน่ามีอะไรจะฝากกับแฟนๆของอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้ไหมครับ
ค่ะก็คือหลังนี้นะคะก็เป็นผลงานอีกชิ้นหนึ่งของอยุธยาเสน่ห์เรือไม้นะคะเป็นฝาเฟี้ยงแบบไม้เนื้อแข็งนะคะลูกค้า
ครับ ครับ ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นงานไม้ของช่างนะคะหรืองานสีอะค่ะ
ครับ
ทั้งหมดคือประณีตมากๆเลยค่ะลูกค้าค่ะ
ครับผม
แล้วก็เลยนะครูก๊อฟ
ต้องบอกว่าถ้าทุกท่านนะครับ
ค่ะ
อาอยากได้
อยากได้
งานไม้คุณภาพงานที่เป็นงานทรงไทยหรือว่างานทรงไทยกึ่งประยุกต์เช่นนี้นะครับ
ค่ะ
ไว้วางใจครูก๊อฟคุณนาน่าอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้ครับ
ชาเสน่ห์เรือไม้ได้เลยค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับผมทั้ง Facebook นะครับทั้ง YouTube นะครับรวมถึง TikTok ครูก๊อฟก็กำลังพยายามที่จะทำอยู่นะครับผมนะ นะครับต้องบอกว่าเออเราทุกคนเนี่ยด้วยความที่งานก็เยอะพอสมควรนะครับจึงต้องแบ่งตัวเยอะพอสมควรครับท่านผู้ชมครับยังไงก็
ค่ะ
ด้วยความที่จริงๆเนี่ยเรามีหลายหลังที่เสร็จนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ได้ทำวิดีโอ
ช่วงลูกค้าก็เคยถามช่วงนี้ลูกค้าหลายคนทักมานะคะ
ใช่ครับ
บอกว่าทำไมไม่ได้เห็นผลงานของอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้ข้างๆนานนะคะ
ครับผม
จริงๆนะคะคือทำมาตลอดเลยค่ะไม่ได้หยุดนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าพอดีช่วงนี้งานของเรา
หน้างานส่วนใหญ่จะไปอยู่ทางฝั่งอ่าเป็นภาคอีสานใช่ครับพอเสร็จแล้วเนี่ยครูก๊อฟใช่ครูก๊อฟคุณนาน่าก็เลยไม่มีเวลาที่จะได้บินไปไปที่แบบว่าตอนที่เสร็จแล้วนะครับ
ช่วงนี้ อีสานจะเยอะ ใช่ค่ะเป็นเล้าใหญ่เหมือนกันค่ะ
เพราะว่าต้องเข้าตรวจงานเช็คงานในในไซต์งานอื่นๆนะครับแต่ก็จะถ้ามีโอกาสก็จะกลับไปนะครับ
ค่ะ
บันทึกภาพนะครับ จัดเก็บวิดีโอแบบนี้นะครับ มาฝากแฟนๆของเรากันนะครับสำหรับวันนี้เนาะ
ถ้าอยากลูกค้าอยากดูแบบอื่นๆนะคะ
ครับ
ก็อยู่ใน YouTube หรือ Facebook นะคะ search หาอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้ได้นะคะ
ครับผม
ร้านเราอยู่ที่
สายเอเชียครับมาง่ายมากครับนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าไม่มีตัวอย่างบ้านใช่ครับช่วงนี้ไม่มีตัวอย่างบ้านให้ท่านผู้ชมจริงๆครับ
ช่วงนี้ช่วงนี้นะคะช่วงนี้
ต้องขออภัยทุกท่านไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ถ้าอยากมาดูในเรื่องของตัวโรงงาน หรือว่าฐานผลิตของเรา หรือไม้ที่เราเก็บในสต็อกไว้ที่จะทำนะครับ
ใช่ค่ะ หรือช่างทางเฟี้ยงอย่างไงค่ะเข้ามาชมได้เลยค่ะ
ใช่ครับ เรายินดีนะครับ เรายินดีมากๆเลยนะครับผม
ค่ะ โอเค
นะครับอ่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ
สำหรับวันนี้นะครับเราสองคนนะครับก็จริงๆคุณนาน่าแบบไม่ค่อยอยากเข้ากล้องเพราะว่ามีหลายท่านเนี่ยบอกว่าเฮ้ยคุณนาน่าเป็นเป็นคนที่ไหนนะครับพูดไม่ชัด
ค่ะ
จริงคุณนาน่าเป็นคนจีนนะครับเพราะอาจจะพูดไม่ชัดบ้างก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่ที่สำคัญครับความจริงใจที่มีให้ความซื่อสัตย์ที่มีให้นะครับกับลูกค้าที่เคยสัมผัสกับเรานะครับ ไม่น้อยแน่ๆเลยครับนะครับสำหรับวันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนด้วยนะครับผมอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มุ้งจีบของประตูบานเลื่อนบานใหญ่นะครับ นะครับ แล้วก็เป็นบานคู่นะครับ